สองสามสองสี่ สี่ เขาทั้งหมด
ใส่หม้องใด
ระวังหนีจึงบ่ซื้อเปียว
เดี๋ยวมันก็อบเปลว ทำ ทำการเป็นเตาถ่าน หลายวันแล้วยังบ่ทันได้เสร็จเลย มันก็ได้คืนนึง นี่ตั้งแต่หิน
หวาน
หินเยอะ โอ้ โค้มบักจกสิมุนเบิด ร่องอ้อมเราก็เฮ็ดร่องกากบาทไว้กลางให้ไฟไปมัน ก็จะได้เป็นเตาเผาถ่าน ใช้เวลาอยู่ตรงว่าโดน เผาเราก็ซั่วสิไหม้สิติดดินถ่านอีก ยังไปขายร้อยห้าสิบบ่ต้องต่อเด้อ นี่ก็ลงเลิกซ้ำกันนะแม่นบ่ นั่นเป็นรูปเป็นร่าง ทางนี้สิเฮ็ด หม้อง ดังไฟใส่ จอหูหม้องนี้ จอหูให้ไฟขึ้นมา ทางนี้ก็เป็นหม้องดังไฟใส่นี่